อาเมียร์ ข่านมั่นใจจะจบอาชีพเคล บรู๊ค อาเมียร์ ข่านเชื่อว่าในวันที่ 19 กุมภาพันธ์นี้ เขาจะจบอาชีพนักชกของคู่ปรับที่ยังไม่เคยชกกันเลยอย่างเคล บรู๊ค ทั้งคู่มีปัญหากันมานานหลายปี ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นทางเคล บรู๊คที่พยายามเรียกร้องให้อาเมียร์ ข่านยอมมาชกกับเขา แต่ทางอาเมียร์ ข่านก็ไม่ยอมชกกับเขาสักที แม้แต่ในช่วงเวลาที่เคล บรู๊คครองแชมป์โลก IBF รุ่นเวลเทอร์เวท อาเมียร์ ข่านนั้นขึ้นชกครั้งสุดท้าย เมื่อปีค.ศ. 2019 ในไฟท์ที่เขาชนะน็อกบิลลี่ดิฟ ในขณะที่ทางเคล บรู๊คนั้นขึ้นชกไฟท์ล่าสุดเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ในไฟท์ที่เขาแพ้ให้กับเทอร์เรนซ์ คอฟอร์ด ในการชกไฟท์นี้อาเมียร์ ข่านมีความมั่นใจมากว่าเขาจะเป็นผู้ชนะ และจะทำให้เคล บรู๊คต้องยุติอาชีพนักชก โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่า นี่จะเป็นเวลาที่ผมจะจบอาชีพเขา ดังนั้นเขาจะไม่จำเป็นต้องมาชกมวยอีก มันจะเป็นการรับเงินที่ดีที่สุดสำหรับเคล บรู๊ค ที่คุณต้องทำก็คือแค่รับเงินแล้วเดินออกไป แล้วปล่อยให้กีฬานี้มีความสุข อาเมียร์ ข่านกล่าว แม้จะมีชื่อเสียงมากกว่า แต่ในเรื่องของความแข็งแกร่งนั้นเคล บรู๊คดูจะเหนือกว่าอาเมียร์ ข่าน เพราะเขาเคยครองแชมป์โลกในรุ่นเวลเทอร์เวท ในขณะที่อาเมียร์ ข่านนั้นเคยครองแชมป์โลกที่รุ่นจูเนียร์เวลเทอร์เวท แต่เมื่อเลื่อนมาชกที่รุ่นเวลเทอร์เวทแล้ว เขากลับทำได้แค่เป็นผู้ท้าชิงแชมป์โลกนั่นเอง